นุ่มนุ่มนุ่มมาก ใครที่ชอบแบบความนุ่มนวลก็โอเค
ราคาเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะและได้ออปชันอะไรมาเนี่ยค่อนข้างจะเต็มที่นะครับเบาะเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลย อ้า
เอาแล้ว
วตรงพอดี
ปัญหาที่เราเจอคือ
สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ ด้านหน้าเราวันนี้เลยครับ Denza D9 รถ MPV ไฟฟ้า 100%ซึ่งเขาเปิดตัวมา 2 รุ่นด้วยกัน ตัวเริ่มต้นคือตัวพรีเมียมนะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้า ราคาเนี่ย 1,999,900 บาท และขยับขึ้นไปเนี่ยในตัว Performance ที่เป็น All Wheel Drive เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,699,900 บาท ในเรื่องของราคาเนี่ยจะแตกต่างอยู่ประมาณ 700,000 บาทครับ วันนี้เราได้ทดลองขับกันมานะครับจากที่กรุงเทพเนี่ยมาอยุธยานะระยะทางเนี่ยไม่เยอะมากประมาณ 136 กิโลนะครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังถึงการใช้งานว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้าง การนั่งแถว 2 เป็นยังไงบ้าง มีออปชันอะไรเนี่ยที่เป็นจุดเด่นบ้างนะครับกับราคาที่เขาเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับในตัวของคู่แข่ง ซึ่งภาพรวมของรถคันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมรีวิวพร้อมกันเลยครับ ก็เดี๋ยวดูภาพรวมของรถคันนี้ก่อนละกัน พูดถึงคู่แข่งนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันเนี่ยจะเป็นในพวก Maxus 9 Zeekr 009 แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวคือ XPeng X9 นะครับ ถ้าเอาราคาเนี่ยตัว Denza เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ถึง 2 ล้านบาท แต่ได้ออปชันอะไรมาเนี่ยค่อนข้างจะเต็มที่นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ XPeng หรือว่า Zeekr เนี่ยคือถ้าวัดกันที่ตัวท็อปเนี่ยราคาเนี่ยของ X9 เนี่ยเขาคาดว่าน่าจะออกมาไม่เกิน 3 ล้านนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.9 ล้านบาท ส่วนตัว Zeekr อย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านนะถ้ากับว่าตัวท็อปในรุ่นนี้ประมาณ2ล้าน7เนี่ยมันจะถูกกว่านะครับอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทถึง 300,000 บาท แต่ว่าถ้าเราเอาในตัวพรีเมียมที่เป็นตัวเริ่มต้นนะความต่างของราคาเนี่ยจะมีมากกว่าเยอะพอสมควรเลยประมาณ 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของราคาเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยคือออปชันเนี่ยมันได้มาค่อนข้างจะจัดเต็มนะครับ ด้านนอกเนี่ยไฟเนี่ย Full LED รอบคันนะ ซึ่งไฟเนี่ยเขามีชื่อด้วยนะ เขาบอกนี่คือการดีไซน์ไฟแบบดาวตกนะเขาก็บอกมาอย่างนั้นก็ว่าไปตามนั้นแล้วกันเนี่ยเส้นสายนะพวกกระจังหน้าอะไรพวกนี้ Denza เนี่ยก็นับว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ของ BYD แล้วกัน เป็นหนึ่งในเครือของเขานะเขาก็บอกว่านี่ก็เหมือนแบบ Luxury MPV อะไรพวกนี้นะซึ่งการดีไซน์อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะสวยงามดีขนาดล้อได้มาเป็น 19 นิ้วนะครับในรุ่นนี้ คือเรื่องของออปชันระหว่างตัวพรีเมียมแล้วก็ในตัวของ Performance เนี่ยมันจะต่างกันในเรื่องของระยะทางวิ่งนะครับที่ในตัวพรีเมียมเนี่ยจะวิ่งได้ไกลกว่า 20 กิโลนะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากอย่างในตัว Performance เนี่ยชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ 580 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับส่วนตัวพรีเมียมวิ่งได้ไกลกว่าคือ 600 กิโลเมตรมันจะแตกต่างกันในเรื่องของมอเตอร์นะที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของแรงม้า แล้วก็แรงบิดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าออปชันอะไรเงี้ยได้มาเหมือนกันเลยซึ่งภายในเนี่ยก็แตกต่างกันไม่เยอะต่างกันนิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างแต่เดี๋ยวเอาด้านนอกก่อนที่เปิดก็เป็นไฟฟ้านะครับเนี่ยพื้นที่ด้านหลังนะก็สามารถเก็บของได้เล็กน้อยแหละตามสไตล์รถ MPV ถ้าอยากเก็บได้เยอะเนี่ยเราจะต้องพับเบาะแถว3ตรงนี้ลงไปนะฮะก็เก็บของในลำดับหนึ่งนะครับนี่นะฮะถ้าพับไปเนี่ยก็ได้ค่อนข้างเรียบเลยฝั่งนี้มีของวางอยู่เล็กน้อยครับวันนี้ก็มากันหลายคนก็เดี๋ยวจะพาดูด้วยว่าความคิดเห็นของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็มากับพี่โจ้นะครับโมอีแม็กแล้วก็พี่บอมจากเช็คราคานะก็เดี๋ยวมาเราดูความเห็นกันในเรื่องของการใช้งานว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าเรื่องออปชันอะไรพวกนี้ให้มาค่าจัดเต็มแล้วก็ดีมากๆอยู่แล้วนะ การออกแบบภายในนะเอาในส่วนของคนขับก่อนด้านหน้าก็เขามีหน้าจอมาให้2จอตัวหน้าจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยจะขนาด 10.25 นิ้วนะครับแล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยก็ขนาด 15.6 นิ้วการใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับรถทุกรุ่นแหละที่เป็นรถจีนหรือรถไฟฟ้าสมัยนี้เนาะคือหน้าจอกลางขนาดใหญ่เนี่ยการปรับการใช้งานทุกอย่างอยู่บริเวณนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแอร์ลดแอร์เนี่ยก็จะปรับผ่านหน้าจอทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็มี Android Auto Apple CarPlay นะให้ใช้งานเราก็เชื่อมเอาไว้นะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นการควบคุมรถนะว่าเราจะทำอะไรกระจกมองข้างการปรับเบาะปรับที่นั่งเนี่ยปรับได้ตรงนี้หมดเลยแล้วก็ตอนนี้ตัวที่เราขับอยู่เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะฮะในรุ่น Performance เดี๋ยวขากลับเนี่ยเราจะลองในรุ่น Premium นะว่าการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงขามาเนี่ยเราลองในตัว Performance กันซึ่งในเรื่องของกระจกมองหลังเนี่ยอันนี้ได้มาแค่ในตัวท็อปเนาะที่เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับก็จะต่างแค่นิดเดียวจริงๆมีแค่นี้แหละกับเรื่องของวัสดุในเรื่องของเบาะหนังอะไรเงี้ยจะแตกต่างกันระหว่างในรุ่น Performance แล้วก็รุ่น Premium แต่ว่าออปชันที่เหลือเนี่ยคือได้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยคอนโซลอะไรต่างๆนะเขาก็ทำมาไม่สูงนะทำให้วิสัยทัศน์เนี่ยดูโอเคใช้ได้นะจะ soft ๆแล้วบริเวณนี้ก็เนื้อสัมผัสก็จะเหมือนไม้นะครับเนี่ยมี wireless charge มาให้ 50 วัตต์นะฮะตรงนี้มีแผงควบคุมซึ่งแผงควบคุมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่ามีหลายอย่างให้ใช้งานนะในบริเวณนี้ในเรื่องของโหมดการขับขี่เกียร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เราสามารถปรับได้ไฟฉุกเฉินอะไรอยู่อย่างนี้ก็จะดูใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเบรกมืออะไรเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะก็ถือว่าโอเคที่วางแก้วน้ำมีมาให้2ใบอันนี้ก็ใส่ของได้อยู่ในระดับหนึ่งเบาะอะไรงี้ปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับถือว่าโอเคมากๆเบาะคนขับนี่ก็มีความนุ่มนะนั่งสบายแล้วก็ด้านล่างนี้นะนี่ด้านล่างครับถ้าสังเกตดูเนี่ยจะมี USB-A มาให้1ช่อง Type C 1 ช่องครับรวมถึงตัว power outlet แล้วก็สามารถวางของเพิ่มเติมได้ layout การใช้งานเนี่ยก็ออกแบบมาได้ดีนะครับตอบโจทย์ดีวางของได้หลากหลายจุดนะเนี่ยออปชันที่เหลือก็โอเคหมดเลยเนี่ยมีกระจกมาให้เป็นไฟขาวด้วยแล้วก็ในเรื่องของหลังคานะฮะ panoramic เนี่ยก็จะมีมาให้เป็น2ตอนนะสำหรับด้านหน้าจะเป็นกระจกเล็กๆ1อันแล้วก็สำหรับคนนั่งแถวหลังเนี่ยก็จะมีอีก1อันนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูในเรื่องของพื้นที่นั่งแถว2กันต่อครับพื้นที่นั่งแถว2นะเบาะเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยแถว2เนี่ยมันจะมีแผงควบคุมอยู่บริเวณนี้นะครับเราก็จะสามารถปรับได้หลายอย่างเหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอนะเราปัดขึ้นเอาอย่างแรกก่อนเลยในเรื่องของการเปิดปิดประตูเปิดปิดหน้าต่างนะเนี่ยเราสามารถจิ้มได้เลยนี่ ควบคุมผ่านแผงตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเปิดปิดประตูก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยกดคลิกนะฮะนี่ อันนี้ดีมากนะควบคุมได้เยอะมากนะครับ หน้าจอตรงนี้เนี่ย ม่านเขาก็มีมาให้นะเพิ่มความ p r i v a t อะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับเนี่ยวัสดุอะไรก็เป็นหนังนะคล้ายๆด้านหน้าวัสดุใกล้เคียงกันค่อนข้างจะคล้ายๆกันแล้วตรงนี้ยังไม่หมดนะปรับแอร์ก็ได้จะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่นะฮะสามารถลากได้เลยควบคุมได้หลากหลายมากตรงนี้ ดีมากๆนะครับเนี่ยมันจะมีอีกหลายอย่างเลยเครื่องปรับอากาศที่นั่งดนตรีแสงสว่างนะครับเดี๋ยวลองดูซันรูฟก็เปิดได้นะจากตรงนี้ลองเล่นให้หมดเลยแล้วกันเปิดนี่ครับแสงก็จะเริ่มลงมาละ ที่หน้าผมนะ เนี่ยพอเราเปิดตัวของซันรูฟแล้ว นี่ถือว่าดีมากครับก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดนะครับการปรับเบาะไฟฟ้านะเนี่ยปุ่มก็จะอยู่ด้านข้างเนี่ยมันวาง layout อะไรมาเงี้ยใช้งานสะดวกสบายดีถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ด้านข้างนี้จะมีในเรื่องของ Type C มาให้รวมถึงช่องชาร์จนะครับเนี่ยมี Type C มาให้ตรงนี้1ช่องแล้วก็มีช่องเสียบโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยไว้ใช้งานได้ซึ่งเบาะสองฝั่งเนี้ยแถวที่2เนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยเนาะออปชันก็ใช้งานกันได้เต็มที่และที่สำคัญคันนี้มีตู้เย็นมาให้นะครับนี่ตู้เย็นนะครับความเย็นสามารถเปิดได้เย็นสุด-6 องศาอุ่นสุดเนี่ย50 องศานะครับนี่กดเปิด ถือว่าคุ้มมากนะลดราคาแบบนี้ ได้ตู้เย็นได้อะไรมาหมดเลยเอาไว้แช่น้ำแช่อะไรกินกันได้นะครับก็ใช้งานดีเลยข้างบนนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำอยู่2ใบแล้วก็ยังไม่หมดนี่เขายังให้มาอยู่นะจัดเต็มมากอันนี้สำหรับกินข้าววางโทรศัพท์เนี่ยวางอะไรก็ได้ทำงานเล็กน้อยๆนะวางโน้ตบุ๊กระหว่างเดินทางอะไรเงี้ยเพราะว่าคนซื้อรถแบบนี้ไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนั่งนะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ขับเองสักเท่าไหร่นะครับที่เก็บเอกสารอะไรก็มีนะครับส่วนในเรื่องพื้นที่แถวหลังเนี่ยก็ถือว่านั่งได้ในระดับหนึ่งแหละแต่อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ที่กว้างขวางมากสักเท่าไหร่นะครับดูแล้วเขาน่าจะเน้นในเรื่องของการนั่งแถว2เนี่ยมากกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวภาพรวมการใช้งานการทดลองนั่งเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอชมกันได้เลยครับ
นี่มีตบให้ด้วยอ่ะ
สวัสดีครับพี่โจ้โมอีแม็ก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รอบแรกครับ0 ถึง 100ก่อนเลย
0 ถึง 100 run แรกโดย
อันนี้ตัวพรีเมียม
ตัวพรีเมียมก็คือขับเคลื่อน2ล้อนะ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้นี้ตัวเลขขับเคลื่อน4ล้อ ตัว performance มีแล้วไปพร้อม
ไป
โอ้โห เช็ดล้อไป เสียเวลาไปเยอะนะ
เยอะเหมือนกัน
เสียเวลาไปเยอะนะ เฮ้ย แต่แรงอยู่ เฮ้ย 9.5 ครับ
อุ้ย
9.5 วินาที
ตรงเป๊ะตามที่เคลมพี่
ล่ะ
ตัวพรีเมียมเคลมไป 9.5 วินาที
เออ
อ้าว
เอาแล้ว
ตรงพอดีแต่เดี๋ยวก็พูดคุยกันในเรื่องขับขี่หน่อยละกันเมื่อกี้พาชมรอบๆไปแล้ว
ครับ
ต้องพูดตามตรงว่าอย่างตัวผมนะครับก็ยังไม่ได้มีโอกาสจับรถพวก MPV เนี่ยมาเยอะเท่าไหร่อันนี้ต้องถามพี่โจนิดนึงว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการขับขี่พวก MPV เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างการใช้งานเนี่ย
MPV เราก็จะจริงๆการทดสอบเนี่ยเราไม่ได้ตะบี้ตะบันเอาแรงเดียวนะ
ฮะ
เราก็ดูจาก character ของรถเช่นรถ MPV ก็ขับแบบ สไตล์แบบไปเรื่อยๆ
ฮะ
ครอบครัวพาครอบครัวไปคงไม่มีใครซิ่งใช่ไหม
ฮะ
ก็ต้องไปกันเรื่อยๆเอาความสะดวกสบายเป็นหลักความสิ้นเปลืองอัตราสิ้นเปลืองน้อยแต่อันนี้รถไฟฟ้าก็จบเรื่องนี้ไป
ฮะก็จบกันไปเรื่องค่าน้ำมันก็
นะครับ ใช่
ชาร์จไฟถูกอยู่แล้วส่วนใหญ่รถ MPV นี่ผมว่าส่วนใหญ่ไงซื้อไปก็มีคนขับอะหลักๆไม่ค่อยได้ขับกันเองเยอะเท่าไหร่
ขับกันเองก็พ่อบ้านจะเป็นสารถีใช่ไหม ถ้าเกิดว่า
<laughs> วันหยุดอะไรเงี้ย
ใช่ก็น่าจะเป็นรถคันที่2ที่3ของบ้าน ของครอบครัวใหญ่ที่เวลา ไปไหนมาไหนพร้อมกันรถยนต์คันเดียวไปไม่หมด
ฮะ
น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ว่าการขับขี่ที่ลองกันมานะครับวันนี้ก็ตอนนี้กำลังมุ่งกลับไปที่กรุงเทพกัน
อือฮึ
โดยรวมเนี่ยถือว่าออกแนวนุ่มนวลนะพี่
นุ่มนุ่มนุ่มมากใครที่ชอบแบบความนุ่มนวลก็โอเค นะใครที่แบบว่ารู้สึกว่ามันจะย้อยย้วยไปไหม คุณก็ปรับเซตเอามันสามารถปรับเซตได้
หลักๆเนี่ยขอแค่มอเตอร์ให้มัน smooth นะครับ feeling พวงมาลัยเนี่ยโอเคหน่อย
ใช่ใช่ พวงมาลัย feeling พวงมาลัยโอเคไหมล่ะ
โอเค
โอเคนะตอนนี้ก็คือ เรารู้สึกปัญหาที่เราเจอคือ ช่วงล่างมันนิ่มไปนิดนึงข้างหลัง
นุ่มไปนิดนึงให้
นิ่มมานิดนึงนิ่มมานิดนึง
ยังติดตรงนี้หน่อยเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ทุกคนสังเกตนะครับเราขับเนี่ยเจอพวก รอยต่อถนนแล้วมันจะมีอาการเด้งๆย้วยๆหน่อย
ใช่ใช่
80 ถึง 120นะครับไป
เอาแล้ว เอาแล้วเท่าไหร่วะ 4.9 4.9 วินาที
โอ้
โอ้โห
ก็ถือว่ารวดเร็วนะพี่
เร็วนะครับเร็วนะครับรอดูสักรันไหม
อีกสักรันหนึ่งนะฮะ
สักรันถึงร้อย
80 ถึง 120 รอบที่2 นะครับ
รัน ที่สองไป นี่ มาแล้วครับ เฮ้ย โอ้ 5.03
มาครับก็เดี๋ยวมา ดูการนั่งของเบาะแถว2นะครับแล้วก็สรุปภาพรวมกันเพราะว่าวันนี้ก็พาชมพาทดลองขับดูอัตราเร่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะมากออกแนวเป็นการพูดคุยพาดูมากกว่าครับเพราะวันนี้ได้อยู่กับรถไม่เยอะเนาะระยะทางที่ลองวิ่งกันเนี่ยก็นิดเดียว100 โลนิดๆเองก็ลองสลับกันดูนะครับก็ขับกันคนละนิดคนละหน่อยไม่ได้เยอะแยะมากมายเนาะซึ่งในตัวที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับไอตัวพรีเมียมเนี่ยมันก็จะมีภายในที่แตกต่างจากตัว performance เนี่ยนิดหน่อยในเรื่องของกระจกนะครับกระจกด้านหน้าเนี่ยตัว performance จะเป็นแบบดิจิตอลนะตัวนี้ก็เป็นปกติธรรมดาแหละแล้วก็จะเป็นในเรื่องของหนังเพราะตัวท็อปเนี่ยหนัง Nappa อะไรพวกนี้ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมายตู้เย็นอะไรก็มีมาให้ตามปกตินะแผงควบคุมอะไรพวกนี้มีมาให้ใช้งานนะครับแต่ว่าคันนี้ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี เรื่องของความนุ่มนั่นแหละ คือรถเนี่ยยังรู้สึกว่านุ่มไปนะสำหรับการใช้งานนะเวลาเจอรอยต่อถนนเจออะไรพวกเนี้ย มันยังเด้งไปหน่อยหนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งเลยที่เป็นข้อสังเกตกันละกัน แต่ว่าในเรื่องของอัตราเร่งการขับขี่อะไรเงี้ยถือว่าโอเคนะครับ มีแค่ช่วงล่างที่มันนุ่มๆไปหน่อยเท่านั้นเอง โดยรวมก็ถือว่าโอเค เพราะว่าเปิดราคามาดีออปชั่นดีนะครับ ก็ให้มาค่อนข้างจะจัดเต็มคุ้มค่าเมื่อเทียบคู่แข่งแล้วพวก Xpeng X9 นะครับ Zeekr 009 อะไรพวกนี้พวกนั้นนะออปชั่นก็เต็มก็โหดเหมือนกัน แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็สูงกว่าในตัวนี้นะครับ ก็ในตัวของ Denza เนี่ยก็ถือว่าทำราคาออกมาได้ดีมากๆนะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งละกันที่ลองชั่งใจกันดูว่าชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นทั้งหมดนะครับในการรีวิว denza D9 ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปรีวิวรถรุ่นอะไรกันเนี่ยก็รอติดตามนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย